เชื้อโควิดอยู่ตามที่ต่างๆได้นานแค่ไหน ถ้ารับพัสดุแล้วจะมีโอกาสติดหรือไม่ หลายคนในช่วงนี้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้าน เพื่อลดความเสี่ยงในการรับเชื้อตามสถานที่ต่างๆ แต่ก็ยังคงต้องอาศัยบริการซื้อของออนไลน์ สิ่งของต่างๆจากภายนอก และก็ยังคงต้องออกไปรับสิ่งของ หรือสัมผัสกล่องวัสดุ เรามาดูกันว่าเชื้อโควิด -19 จะอยู่บนพื้นผิวต่างๆได้นานแค่ไหน งานวิจัยจากวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์พบว่า ไวรัสสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 3 ชั่วโมง หลังจากมีคนติดเชื้อไอออกมา ละอองฝอยละเอียดขนาด 1-5 ไมโครเมตร เล็กกว่าความกว้างของเส้นผมมนุษย์ 30 เท่า สามารถอยู่ในอากาศที่นิ่งสนิทได้หลายชั่วโมง นั่นหมายความว่าเชื้อโควิด -19 ที่หมุนเวียนผ่านระบบปรับอากาศ โดยไม่มีการกรองอากาศ จะลอยอยู่ได้ประมาณ 3 ชั่วโมง ซึ่งละอองฝอยมักจะตกลงบนพื้นผิวเมื่ออยู่ในที่ที่มีอากาศไม่นิ่ง นอกจากนี้นักวิจัยพบว่าเชื้อโควิด -19 สามารถอยู่บนกระดาษลังได้นานถึง 24 ชั่วโมง และอยู่ได้เป็นเวลา 2-3 วันบนพื้นผิวพลาสติกและสแตนเลส อีกทั้งเชื้อโควิด -19 อาจอยู่บนลูกบิดประตู โต๊ะทำงาน และพื้นผิวแข็งอื่นๆ รวมไปถึงพื้นผิวบนกระจกเช่นหน้าต่างได้นานถึง 5 วัน อยู่บนเฟอร์นิเจอร์ของใช้ที่เป็นไม้ได้นานถึง 4 วัน ส่วนพื้นผิวทองแดงนั้นเชื้อสามารถอยู่ได้ 4 ชั่วโมง ดังนั้นเราควรลดการสัมผัสสิ่งต่างๆโดยไม่จำเป็น ซึ่งวิธีการฆ่าเชื้อบนพื้นผิวต่างๆสามารถทำได้โดยการใช้สารฟอกขาวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 62-71% หรือ 0.5% หรือสารฟอกขาวในครัวเรือนที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรด์ 0.1% ที่สำคัญคือเชื้อโควิด -19 จะตายเร็วขึ้นเมื่ออยู่ในที่ที่อุณหภูมิสูงและชื้น เราสามารถฆ่าไวรัสได้ด้วยอุณหภูมิ 56 องศาเซลเซียส โดยสามารถกำจัดเซลล์ของไวรัสได้ 10,000 เซลล์ในเวลา 15 นาที ด้านกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข แนะนำวิธีรับพัสดุเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อดังนี้ 1. จัดพื้นที่การรับพัสดุไว้นอกบ้านเพื่อลดการสัมผัส 2. แกะพัสดุให้เช็ดพัสดุด้วยแอลกอฮอล์ 70% และเพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าด้านในปนเปื้อนเชื้อโควิดจากกล่องพัสดุ อาจมีการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ 70% ก่อนจับสินค้าด้านใน และทิ้งกล่องพัสดุให้เป็นที่เพื่อเลี่ยงการติดเชื้อของผู้อื่น 3. เมื่อแกะพัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์อย่างน้อย 20 วินาที เพราะเชื้อโควิด -19 สามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางปาก จมูกและตา ดังนั้นการล้างมือจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ